เพื่อให้บ้านเรามีถนนที่มีความปลอดภัยผสานด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับชุมชน โตโยต้าจึงจัดให้มีโครงการถนนแห่งรอยยิ้มขึ้น เพื่อสร้างถนนต้นแบบที่มีความปลอดภัย ลดจุดเสี่ยงอันตรายที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน รวมไปถึงให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรกับชุมชน จากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายรวมถึงหน่วยงานท้องถิ่นและชุมชน โดยโครงการถนนแห่งรอยยิ้มจะพิจารณาเลือกพื้นที่ที่มีปริมาณการใช้ถนนค่อนข้างมาก และมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ด้วยการปรับปรุงถนนและเส้นทางจราจรตามหลักวิศวกรรมจราจร ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำวงเวียน ติดตั้งป้ายจราจร และตีเส้นจราจร รวมถึงการปลูกต้นไม้ภายในวงเวียนและรอบโครงการ เพื่อดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยล่าสุดทางโตโยต้าได้มีการส่งมอบถนนแห่งรอยยิ้มแห่งที่ 3 ที่จังหวัดชุมพร เพื่อมอบให้เป็นถนนต้นแบบความปลอดภัยของภาคใต้
หลังจากที่ทางโตโยต้ามาทำวงเวียนนี้ให้แล้วทำให้อุบัติเหตุบริเวณนี้ลดน้อยลงผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะมีความรอบรู้เรื่องกติกาการใช้รถใช้ถนนเนี่ยอย่างถูกวิธีก็ต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับชุมชนจังหวัดชุมพร
และนี่คืออีกหนึ่งความมุ่งมั่นของโตโยต้าที่ต้องการตอบแทนสังคมไทย เพื่อลดอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนน และสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยในทั่วทุกภูมิภาคค่ะ โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข